สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์ทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมมาหรือช่างหนุ่มนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาแล้วครับผมคลิปภาคต่อนะครับของการแก้ปัญหาสีร้าวสีแตกลายงาสีล่อนนะครับผม ในขั้นตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับผมก็จะถึงขั้นตอนการพ่นสีจริงแล้วนะครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็สามารถย้อนดูได้นะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม ไปกันต่อเลยครับคุณผู้ชม หลังจากที่เราขัดแต่งสีรองพื้นรอบคันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็นำรถเข้ามาในห้องพ่นนะครับ คุณผู้ชม ก็ได้ติดกระดาษนะครับ เตรียมงานพ่นแล้วนะครับ เบนซ์คันนี้เป็นงานพ่นเก็บสีรอบคันนะครับผม ที่ยกตัวอย่างเป็นชิ้นงานแก้มบังโคลนหลังนะครับ ก็คือมีลักษณะการแตกลายงานะครับผม คลิปก่อนหน้านี้ก็มีไปแล้วสักประมาณสี่คลิปนะถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิด มาดูอุปกรณ์ในงานพ่นกันครับ ก็จะมีนะครับกาพ่นสีนะครับไอวาต้าหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับหัว หนึ่งจุดสาม นะครับ ตัวนี้ผมจะเอาไว้พ่นสีนะครับ แล้วก็มีไอวาต้าอีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวสีดำๆนี้คือไอวาต้า Impact หัว หนึ่งจุดสี่ นะครับ ตัวนี้จะเอาไว้เคลียร์แลกเกอร์นะครับผม แล้วก็จะมีพวกกลวยนะครับ กลวยกองสีนะครับ เพื่อดักสิ่งไม่พึงประสงค์นะครับ แล้วก็มีถ้วยตวงนะครับ เอาไว้สำหรับตวงสี แล้วก็ตวงแลกเกอร์นะครับ แล้วก็ไม้วัดตวงปริมาณสีปริมาณแลกเกอร์นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นทินเนอร์อะคริลิกนะครับ เอาไว้ผสมสีไว้พ่นนะครับผม แล้วก็จะมีสีจริงนะครับ สีจริงก็เป็นสี ผสมนะครับ ผสมตามตัวอย่างฝาถังนะครับ คุณผู้ชม แล้วก็จะมีผ้าเหนียวเอาไว้สำหรับเช็ดจับฝุ่นก่อนที่จะพ่นนะครับ แล้วก็มีน้ำยาเช็ดคราบเอาไว้ฉีดเช็ดทำความสะอาดนะครับ เพื่อจะล้างสิ่งสกปรกบนชิ้นงานนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเรามาพ่นน้ำยาเช็ดคราบก่อนนะครับผมเพื่อจะเช็ดสิ่งสกปรกที่เราอาจจะมองไม่เห็นนะครับผมเพื่อจะเคลียร์ชิ้นงานนะครับให้สะอาดปราศจากคราบไขมันนะครับ คราบสิ่งสกปรกต่างๆนะครับผมด้วยน้ำยาเช็ดคราบหรือว่าน้ำยาซิลิโคนออฟนะครับถ้าไม่มีกระปุกฉีดแบบนี้ก็สามารถที่จะเทใส่กระดาษเช็ดชู่แล้วก็เอามาเช็ดที่ชิ้นงานก็ได้เหมือนกันนะครับผม ก็ตรวจเช็คดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าในช่วงรอยต่อตรงนี้นะครับ นี่นะครับที่มันเป็นรอยต่อสีโป๊ที่เราขัดมาก่อนหน้านี้นะครับเห็นไหมครับ ก็ไม่มีการยุบนะครับผมก็อยู่ดีนะครับผมอันนี้คือเป็นเอ่อ เป็นผลพวงมาจากสีรองพื้นนะครับที่แข็งแรงนะครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นนะครับผ้าเอ่อขั้นตอนการเช็ดผ้าเหนียวนะครับก็หลังจากน้ำยาเช็ดคราบได้แห้งตัวลงแล้วนะครับมันก็จะมีคราบฝุ่นบางๆเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ใช้ผ้าเหนียวเช็ดจับเศษฝุ่นพวกนั้นออกไปนะครับมาผสมสีกันเลยครับคุณผู้ชม อัตราการผสมสีจริงที่พ่นนะครับผมผมก็จะผสมสูตรหนึ่งต่อหนึ่งนะครับทินเนอร์หนึ่งส่วนสีหนึ่งส่วนนะครับผม เราจะเทสีลงก่อนหรือจะเททินเนอร์ลงก่อนก็ได้นะครับ หลังจากเทอัตราส่วนผสมหนึ่งต่อหนึ่งลงไปแล้วก็คนคลุกเคล้าให้ทินเนอร์กับสีละลายตัวเข้ากันก่อนนะครับผมก่อนที่จะเทลงในภาชนะนะครับก็คือกาพ่นสีนะครับ ก่อนที่จะเทลงกาพ่นสีทุกครั้งนะครับก็ควรจะมีแผ่นกรองสีนะครับเพื่อจะดักนะครับบางทีอาจจะมีก้อน หรือเศษฝุ่นเศษเอ่อบางทีอาจจะเป็นแม่สีนะครับที่เป็นเม็ดเม็ดนะครับผม เพื่อให้สะอาดนะครับก็ควรจะมีที่กรองสีนะครับผม มาพ่นสีกันในรอบที่หนึ่งกันเลยครับ ในการพ่นสีรอบที่หนึ่งนะครับผมก็ ถ้าถ้าพื้นดีนะครับถ้าพื้นดีถ้ามั่นใจว่าพื้นนี้ไม่มีการย่นนะครับก็สามารถที่จะพ่นเปียกแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็คือถ้าเป็นสีพวกสีมืดๆดำๆทึบๆแบบนี้มันกลบตัวง่ายอยู่แล้วนะครับผมก็พ่นเปียกๆไปเลยนะครับก็คือสักประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ลักษณะนี้นะครับผมก็กลบแผลไปก่อนนะครับกลบแผลไปก่อนแผลนี้แผลที่ว่านี้ก็คือเป็นแผลสีรองพื้นนะครับเป็นแผลสีรองพื้นนะครับ ตรงไหนที่เป็นสีรองพื้นเราก็กลบไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชม เที่ยวเดียวนะครับเที่ยวเดียวก็มิดตัวเลยครับผมกลบเลยครับ ก็ทำสเต็ปนี้ไปก่อนนะครับผมรอบคันนะครับกลบแผลไปก่อนในรอบที่หนึ่งนะครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นก็รอนะครับทิ้งช่วงเวลาห่างกันนะครับห้าถึงสิบนาทีนะครับก็มาดูที่ชิ้นงานนะครับมันก็จะ สีมันก็จะเซตตัวนะครับ มันก็จะออกลักษณะผิวด้านๆแบบนี้นะครับ มาเช็คดูตรงนี้อีกทีนึงเห็นไหมครับมันก็ยังเรียบร้อยดีนะครับผมไม่ว่าเราจะพ่นกดอัดเปียกแค่ไหนนะครับถ้าสีรองพื้นดีนะครับ ปัญหาพวกรอยยุบก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับผม ไปกันต่อรอบที่สองเลยครับ ในรอบที่สองนี่ผมจะพ่นทั้งบานทั้งคันนะครับก่อนหน้านี้ผมได้พ่นหลังคาลงมาก่อนแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็เพื่อประหยัดเวลาในคลิปนะครับผมก็เลยตัดมา พ่นด้านข้างตรงนี้นะครับเพราะว่าเนื้อหาที่ทำมาตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับก็ทำอยู่ตรงแก้มบังโคลนหลังตรงนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับผม ก็จะเน้นเฉพาะแก้มบังโคลนหลังฝั่งขวานะครับ แต่ว่าก็พ่นรอบคันนะครับผม ก็คือเอาหลังคาลงมาก่อนแล้วก็มาไล่ด้านล่างนะครับ มาต่อกันในเที่ยวที่สามนะครับหลังจากที่เราพ่นหนึ่ง สองนะครับเพื่อสีได้กลบตัวมิดดีแล้วนะครับผมในรอบที่สามนะครับก็จะเป็นการโรยนะครับ ความหมายของการโรยในรอบที่สามนี้ก็เพื่อนะครับเพื่อให้เม็ดเอ่อเม็ดเม็ดบอลเม็ด เม็ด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 อะไรอะ เม็ดเมทัลลิกเออเกือบลืม <laughs> เม็ดเมทัลลิกนะครับก็คือเม็ดมุกเม็ดเมทัลลิกไอ้พวกที่มันเป็นประกายม่วงน้ำเงินแดงอะไรพวกนั้นนะครับ ให้มันลอยตัวตั้งสวยงามขึ้นมานะครับถ้าเรา กดอัดเปียกนะครับมันก็จะนอนจมเวลาเจอแสงมันก็จะไม่สะท้อนนะครับมันก็จะ ไม่เงางามเท่าที่ควรนะครับผมให้เม็ดมุกมันตั้งนั่นแหละคุณผู้ชมในการโรยรอบที่สามนะครับ ก็จะได้ผิวงานลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เห็นเป็นสากๆแบบนี้มันไม่ได้หยาบนะครับมันสากเพราะว่าเราโรยในรอบที่สามนะครับ ต่อไปเป็นการผสมแลกเกอร์เพื่อจะไปเคลียร์นะครับ เนื่องจากแลกเกอร์นะครับยังไม่มีสปอนเซอร์เข้านะครับก็ขออนุญาตอุบไว้ก่อนนะครับผมแลกเกอร์ที่ใช้นะครับก็เป็นแลกเกอร์สูตร สี่หนึ่ง นะครับผม ก็ผสมเสร็จก็ใส่กานะครับทุกครั้งก็ต้องกรองนะครับด้วยที่กรองสีนะครับผมเพื่อดักเศษฝุ่นลงไปอยู่ในกาแล้วสุดท้ายมันก็จะไปติดที่ชิ้นงานนะครับ ไปเคลียร์แลกเกอร์ในรอบที่หนึ่งกันเลยครับ ในการพ่นเคลียร์นะครับผมถ้างานพ่นรอบคันนะครับผมจะพ่นหลังคาให้เสร็จไปก่อนนะครับให้เสร็จไปก่อนในที่นี้คือให้จบไปเลยนะครับ ทั้งเที่ยวที่หนึ่งและเที่ยวที่สองนะครับผมจะเอาหลังคาลงมานะครับให้หลังคาเสร็จไปก่อน ก็คือหลังจากที่พ่นหลังคาเที่ยวหนึ่งเที่ยวสองต่อไปก็จะไม่มายุ่งกับหลังคาอีกแล้วนะครับผมอันนี้เป็นสเต็ปในงานพ่นรอบคันของผมนะครับ มาเคลียร์แลกเกอร์รอบที่สองครับ ก็เหมือนเดิมครับ ทิ้งเที่ยวทิ้งช่วง ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมจะพ่นหลังคาให้เสร็จในขั้นตอนเดียวไปเลยนะครับผม หลังจากนั้นก็มาต่อด้านล่างปกตินะครับผม ก็จะพ่นฝาท้ายก่อนแล้วก็วนนะครับ อาจจะวนขวาหรือวนซ้ายก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ คนทำงานจะถนัดนะครับผมก็ไม่ถือว่ามีผิดมีถูกนะครับผม พ่นแลกเกอร์ส่วนล่างรอบที่สองนะครับ เหมือนเดิมก็ทิ้งช่วงประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับผม พ่นแลกเกอร์เที่ยวนี้ก็จะจบงานแล้วนะครับคุณผู้ชม สำหรับกาไอวาต้าที่ผมใช้พ่นแลกเกอร์อยู่นี่นะครับผม ผมมีความรู้สึกว่าม่านสีมันออกกว้างดีนะครับผมแล้วก็ให้ฝอยละอองสเปรย์ที่ละเอียดนะครับ สามารถพ่นเคลียร์ได้ง่ายมากๆเลยนะครับผมสามารถเล่นเม็ดนะครับ เล่นเม็ดของแลกเกอร์ได้ง่ายมากๆเลยนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูงานที่พ่นเสร็จในห้องพ่นกันก่อนเลยนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังเน้นนะครับที่แก้มบังโคลนหลังฝั่งขวาตรงนี้อยู่นะครับ ก็ดูคลื่นดูแสงนะครับผมดูเงาสะท้อนนะครับ ดูคลื่นของชิ้นงาน ดูรอยยุบรอยย่นรอยอะไรต่างๆนะครับผมเพื่อจะเช็คนะครับ ก็ปรากฏว่าไม่มีนะครับผมไม่มี ส่วนเรื่องฝุ่น ก็มีบ้างเล็กน้อย ไปถึงมากนะครับผม <laughs> ด้วย ห้องพ่นนะครับที่ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ต้องมีนะครับ ต้องบอกว่ามีนะครับ ถ้าบอกว่าไม่มีเนี่ย อันนี้คือโกหกนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บพวกเม็ดฝุ่นอะไรที่มันเป็นส่วนเกินขึ้นมา ในขั้นตอนการขัดเงานะครับ คุณผู้ชมการขัดยาปั่นเงารูปกระดาษทรายอะไรพวกนั้นนะครับ เม็ดฝุ่นพวกนี้ก็จะถูกเก็บในขั้นตอนนั้นนะครับ ก็ย้อนมาดูบังโคลนหลังกันอีกทีนึงนะครับ ก็อยากให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าพวกรอยต่อสีโป๊นะครับ ที่เราได้ขัดเตรียมมาตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับ มันยังเรียบตึงเสมอเป็นพื้นเดียวกันอยู่ไหมมันย่นมันยุบไหมนะครับ ในขั้นตอนที่เราทำงานมานะครับ เท่าที่ทำงานมาถ้าทำใน step นี้นะครับ อาการแบบนี้จะไม่ค่อยเกิดนะครับผม อันนี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยเกิด บางทีก็มีบ้างนะครับ อาจจะเป็นด้วยอะไรบางอย่างก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าส่วนมากแล้วจะไม่ค่อยเกิดปัญหานี้นะครับผมพวกขอบยุบนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมนะครับสนใจสินค้านะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ในคลิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปนี้หรือคลิปก่อนหน้านี้หรือคลิปต่างๆนะครับ ก็สามารถนะครับลองติดต่อนะครับ แอด Facebook ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ เข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ กาพ่นสีนะครับ สีโป๊หรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็มีให้คุณผู้ชมได้เลือกหาอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนอกห้องพ่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ได้ผ่านมาอีกหนึ่งวันแล้วนะครับผม ตอนนี้แลกเกอร์ได้แห้งสนิทแล้วนะครับ จะเห็นว่าแลกเกอร์นะครับก็ เม็ดแลกเกอร์ไม่ค่อย drop นะครับ ความเงาของมันไม่ค่อย drop ลงนะครับ ก็ยังจะเงาตึงดีอยู่นะครับผม ขั้นตอนการขัดสีล้างทำความสะอาดเคลือบเงาอันนี้ผมไม่ได้ถ่ายทำนะครับ คุณผู้ชม อันนี้ต้องขออภัยนะครับผม เนื่องจากเวลาจำกัดนะครับผมเพราะว่าต้องส่งรถแล้วนะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมดูผลงานเอาเลยนะครับผมก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ เอ่อคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ผมก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมมาไว้หน้าที่นี้ด้วยนะครับผมแต่ถ้าดูคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับ ดูแล้วว่าดีนะครับ มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ผมกดกดทุกอย่างเลยนะครับ ผมที่มีให้กดในในในช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ ผมก็ฝากติดตามผลงานที่ผ่านมาด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ผมก็สามารถนะครับจะย้อนดูคลิปขั้นตอนก่อนหน้านี้ได้นะครับ ผมเพราะว่าขั้นตอนที่ทำรถคันนี้นะครับ ผมได้ถ่ายทำมาตั้งแต่ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจนมาถึงขั้นตอนสุดท้ายตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมนะครับช่างหนุ่มประธานสุธรรมาต้องไปก่อนแล้วนะครับผมคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ